สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กครับผม มื้อนี้เขามาดำหน้าครับมาดำหน้าเสียอุดมครับ เสียอุดม เจ้าของร้านกุ๊กไก่คาเฟ่ครับมื้อนี้เพิ่น ใส่รถ หยอดเขา รถจมครับ ไอ้รถดำหน้าจมเพิ่นเลยเอารถไถมา จมอีกคันหนึ่งเบิ่งเอาสิขึ้นจังได เอามาเบิ่งกันครับ ใส่วิธีใด ขนาดติดพ่วงหลาเลยครับ ยังมาขึ้น ปีเมื่อกี้ผมมาลอกหน้าแผงนี้แหละครับเพนว่ามันในเพนว่ามันสูงนี่แต่ก่อนมันสูงใช่ไหมครับ ก็เลย ลอกออกครับให้มันต่ำ เพนว่าสิ นั่นนะครับ มาแล้วครับยูทูบเบอร์ตะครับผมนี่ ตะดำซิ่งครับตะดำซิ่งก็มาให้กำลังใจน้ำกัน มึงเอาเสียดม สั่งลูกน้องไปเอา อย่างพวก รถเกียวสามคันครับเอรถดำหน้าสามคัน เฮ็ดจังได นี่ยินเสียงเครื่องดัง เราสิคนว่าสิวิ่นขึ้นก่อนเอาไม้ใส่ก่อน มันขึ้นจักหน่อยเดี๋ยวค่อย มาค่อยดึงมาสั้น มีรถไถคันหนึ่งอยู่ด้วยครับ สเปรย์อยู่คันหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์แปดเครื่อง คันนั้นลูกค้ามาถามซื้อหลายคันนะ แต่สีมันงาม มาท่านขาย สี่เจ็ดศูนย์แปดครับคันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาแบกไม้มาแล้วครับ มันก่อน เดี๋ยวไม่มาหอดเพิ่นเฮ็ดจังใด
โอ้มีแต่ผู้มาหา
มาเบิ่งจักหน่อย
แกเอาไปตัวน้อยนะ
ครับมาแล้วมาหอดแล้ว
ลงไปโยมเนี้ยจีง่ายเนี่ย ไปเมตรตัวนะ
เอาตัวไหน เอาลง
ลูกปลาบ่สาม
พอพิมพ์ครับ ทีมทีมงานนุ่มน้อยยังไม่มีไผได้เมียจักคนนะครับอยู่นี่โสดหมด เมียบ่มีครับ เอาจากอันไหมนั้น
บ่หรือบ่ไหมนะ
สองอันฟังนั้นมีแล้ว เรื่องเอาการวิ่นครับ มันมัดมัดไม่เอาแต่ปลายมันเข่าได้ครับ เสียดมเอาไม้แต่มันเอาปลายไม้เข่าสองอันแล้วก็มัดไว้ แต่พ่วงหลาเราก็มีอยู่แต่ก็ยัง เสียบไม่ใช่พ่วงหลาเป็นบ่ดีก็บ่ เอาขึ้นไปแล้วครับเบิ่งเอาจังได ขึ้นบ่บาดเหนียว บึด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 เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วครับ อืมใครในอยู่ใครในอยู่ ใครอยู่ไม่สิตีก้นมัน เขาเพิ่งกระดำอ้อมนะครับเนี่ย เขาแก่บ้านให้บ้านไรครับเมื่อเฮ็ดให้ รายละพันกว่าบาทเนี่ยพี่น้องสนใจเขียนอำเภอพะนาครับ บ้านไร่เสียชาญชัยครับน้องติดต่อเพิ่น ปันเนี่ยปันปันไปน้ำเนี่ย แมคโครเพิ่นกับรถแมคโครเพิ่นนั่นล่ะคุณเอา มันบ่ติดแจนี่สมมุติเอาบาน เอาขึ้นมาแล้วแม่ไม้นั่น อ๋อมันสีดึงเพิ่นสีดึงครับสีดึงรถเกี่ยว เฮ้ยสีดึงรถไอ้ยอดเข้าจม เอาขึ้นมาแล้วแม่ไม้นั่น อ๋อมันสีดึงพันสีดึงครับสีดึงรถเกียว เฮ้ยสีดึงรถไอ้ยอดเข่าจม อืมนี่ครับปัญหารถไอ้ดำหน้าครับสิมีตอน หน้าลมนี่สิครับมันสิดำไม่ได้ ไม่อันนี้ผัดบไปห้องล่อไว้เนาะ เอาไปห้องกันล่อแท็กมันนะ แซม ไม่ไม่ตัวที่วางอยู่นี่คือบ่ไปห้องล่อทางนี้ไว้ ไม่ตัวนั้นนะนะ เออเออ เอามาห้องนี่นะห้องล่อตัวนี้รถไทยนี่ ปูยาวมาทั้งพี่ ไม่ตัวนั้นมาปูใส่รถไทยสี่เจ็ดนะ พุ่นพุ่นเอาไปใส่ใส่รถนั้น เอาไปห้องใส่รถนะนะ เอาไปห้องใส่รถนะนะ เออ เอาไม้ใส่ห้องห้องใส่นั้นมันนะห้องใส่ตีนแท็กมันนะ
ไอ้บ้าเลยเว้ยเป็นล่าอย่าง โอ้ย ย่างซื้อเลยนี่
มาโซ่อีกเส้นหนึ่งครับ เอาหมวดเกียงเอารถไถมาเป็นยังไงหมวดเกียง ลงอยู่วะ หมวดเกียงมาลงลง
บุกาลง <laughs> อย่าอย่าแต่กูภัยเจ้าของ
มาลงเอาไปปิ้งเนื้อทาครับ เสือห้องไห้ห้องอยู่ทั้งเรื่อง
มันฮักเข้า แล้วตัวเนี่ย
อืมต้องปล่อยให้มันแห้ง
นี่ไงหน้าดำนี่ หน้าดำนี่อันนี้ยังไม่ขึ้นเลยตัวมันไม่
เพ่งน้ำบนตกมาแล้ว
กินยังกินหอยหอยกินข้าวป่ะ
หมดแล้วไอเซม
อืม
บ่ต้องเมื่อคันนึงค่ะอีกคันนึงบ่ต้อง
เธอได้กินแล้วนั่นน่ะ
เออ บ่ต้องเมื่ออีกคันนึงค่ะ
มันคือเมื่อก่อนอะไรเนี่ยเมื่อแล้วเลยเมื่อ
บ่
นี่แล้วนี่ตัวอยู่เรื่องนี้แล้วใช่ไหมเกี่ยวก้อน
มันเร็วแต่ไหนของ
ใส่
เนี่ย
หอยกินข้าว
นี่ยังนกเดียวตัวนี้นะ ตัว
อืม
ตัวนั้นกำลังหักลงเนี่ย
โอ้
มันกินเร็วเลยกาวนอนนั่นนี่นะ
เนาะ เมื่อเลย
ไม่มากละกาแข่งกันดำเอามันก็ยังตื่นเช้ามาก็ยังมดหรอ
อืม หอยที่ดำๆนี่เนาะ
อ๋อเห็นมดละเห็นบ่มือแฟนนั่น
หักลงหักลงครับ อืมการหอยนี่เนาะ เออเออไม่แต่ปูยาวไปน้ำละ บ่เป็นหยังบ่จมเพิ่นว่า
เอามามากันนะบริเวณ หลายคนก็ตัดยา มันว่าสบาย พยายามชวนกัน
ไปแล้วครับยานอวกาศเฮา